สุขสบายดี สำบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเข้าเบิ่งเข้าชมทางช่องป้าเม้า สบายดียามแลง ฝนหากะหยุดตกหว่างใดนี่ ตกเป็นระยะระยะ ยังเปอะเปื้อนอยู่ ก็เลยถือโอกาสย่างออกมาเบิ่งทุ่งนาอยู่ทางทิศตะเวนตกของหมู่บ้านนาโมง แนมไปเหลืองๆ นะ เริ่มจะสุกแล้ว แนมไปสีครามๆ นะ กงกันกับอำเภอชานุมาน คันทางฝั่งไทยเนาะ เว้าไกลแท้ป้าเม้า พะสิว่า <laughs> แนมไปเห็นหั้น บ้านสีสว่าง แนมไปเห็นหลังคา อันนี้เป็นข้าวนาพ่อใหญ่เขื่อม ยังงาม หากะเริ่มออก ออกฮวง มัน ถัดไปก็สิเป็นนาลุงเลิน พุ้นลุงเลินก็เลาะเบิ่งข้าวอยู่ ซูมกล้องให้เบิ่ง ลุงเลินเพิ่นเลาะเบิ่งข้าวเพิ่นอยู่ ออกเบิดแล้วแถวนั้นเนาะ ถัดขึ้นไปนั่นก็จะเป็นนาข้าวบ่าวกลม เริ่มสุกแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ข้าวนาไผก็งาม ไคกว่าข้าวนาป้าเม้าอยู่เนาะ ข้าวนาป้าเม้านี่บ่เป็นตา บ่ได้ออกเมือนา 5 มื้อเลยเด้ จักสิเป็นจั่งใดค่ะ ฝนตกก็เลยบ่ออก ปกติฝนตกแฮงก็ออก แต่ว่าบ่ มันยากข้ามน้ำ มันยากข้ามห้วย ก็เลยบ่ไป โอ้ย ผู้ใดเด้คือย่างฟ้าวแท้นะ ได้กระต่ายัง โว้ย เบิ่งบัดย่างคือป้าแท้ บัดคือสิใหญ่ๆ แม่นบ่ โอ้ย ตากะลายพอตา เออ นั่งเฮิงจังว่าลุกมาย่าง มึงดูว่ามันอยากลาย ตาก้มหลาย อากาศกะครึ้มๆ ซะ
ฝนตกดอกหากอยากไปแง่น
โอ้ย มานติ โอ้ย มั่งแก็บๆ ให้แม่นป้า โอ้ย
มานยังนะ
ไปกับไผ
กับไล่ผู้ไล่ยังอยู่
ไผ เออ <laughs> แม่ใหญ่ไล่ แม่นบ่อยู่ผู้ โว้ย ฟ้าฮ้องบึมๆ ยังบ่มาอยู่บ่ หาสิดเบ็ด หาอยู่หากิน ได้พอกินอยู่ได้ฮะ <laughs> หลังจากส้มทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วสิพาย่างเลาะเข้าพุ้นละ ย่างไปเฮือนป้าเม้า ว่าไกลปานใดเนาะ จากนี้ไปเฮือนป้าเม้า อันนี้นาพ่อใหญ่ดูพี่น้อง หรือว่าบ่าวดู น้องสาวเฮ็ด สาวเวหา เริ่มออกแล้ว แต่ครึ่งกลางเพิ่นก็คือสิใส่ข้าวอัน ข้าวกลางบ่ มันบ่ทันออก แต่ทางโน้นผู้เริ่มออกแล้ว เห็นแต่เฮือนเพิ่นเนาะ บัดนี้สิพาเลาะเข้าบ้าน อันนี้เป็นเส้นทางย่างลัดไปโรงเรียนเด้อ เด็กน้อยเข้าโรงเรียนประถม ย่างลัดไปโรงเรียนศรีสว่าง เขาสิไปทางนี้แหละ ป้าเม้าก็เที่ยวทางนี้แหละแต่ยังน้อย ป้าโธ่ เปื้อนแฮงอีหลีนี่ ป้า หมากหุ่งป้าทอง ดกอีหลี แต่ว่าเฮาสิบ่ย่างไปเส้นนี้ เฮาสิไปเส้นนี้ เลี้ยวขวา กกขาม กกขามเฒ่า กะสิบรรยายบ่หลายเด้อ ชมภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มะขามเป็นเด้อทางนี้ มะขามดกว่ะพวก แนมไปมีแต่กกดกๆ มะคุงกะดก มะคุงกะดก มะขามกะดก เบิ่งสิต่อยเอามะขามก่อน ต่อยเอามะขาม ได้กำมือหนึ่ง เมือบัดนี้เนาะ ดกดกอยู่เทิงบ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย ตกเบิดมื้อตกเบิดเว็น มาแต่ไสอะน่ะ ไปเบิ่งเขานา แถวนั่นแหละ ไปบ่ฮอดนาเจ้า แนมไปไกลๆ บ่ได้ย่างไปใกล้ ป้าทอง อ๋อ สิเอาไปแส่ เออ ไปเบิ่งว่าเขาออกแล้วบ่ ทั้งผู้สุกเบิดเลยเนาะ เหลืองอร่ามอยู่ บ่ฮอด ไปฮอดตอนนี้ บ่ได้ปิดเฮือน ย่างดงๆ มาโลด
สบายดี กล้องประมาณนี้
สบายดีลูก
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง
เออ สบายดีป้าลุง นี่เด้ เอาก้อยนั่น อันนี้ มันตายในนี่
นั่นนี่
มันมีอัน มันพันเครือมัน มันขึ้นกกหุงมันแล้วมันตาย ข้อยเลยเห็นหัวสงเงา คือเดี๋ยวก็ไปให้หลานกินก็เลย ค่ำๆ ไปผ่าน ก็เลยไป
ได้หลายเติบบ่
เออ ได้หลายเติบ สี่ห้าหัวส่ำนี้แหละ คือสิเฮ็ดให้หลาน
มะขาม กิน โอ้ย บ่ได้ย่างมาจักเทื่อ แงนเบิ่ง ป้า มะขามหลายอีหลีแถวนี้
ขามอีหลีปีนี้ยังวะ
เออ บ่ได้มีได้ทางเมือนาหั่นน่ะ บ่เป็น เออ
อ๋อ เนี่ยต้น
บัดนี้บ่ยาก อยากใส่ต้มสิย่างมาเอาโลด
เอาใส่เอาไว้ว่าต้น
เออ บ่อึดอยู่แถวนี้ โอ้ย ข้อยบ่ไปเลาะ
หลายนี่บ่เห็นมัน มันมืด มันค่ำ ฟ้าวฮี
ไป
ยังบ่ได้ฮอดนาข้อยซ้ำ
บ่ทันฮอด บ่ทันเลาะไปทางนั้น อีนางไข่มาแล้ว เออ มื้ออื่นเนาะ ไคแน่แล้วล่ะวะ <coughs> <coughs> เลาะเมือก่อน โอ้ เสียงห่านนี่สนั่นหวั่นไหวอยู่ เส้นทางกลางบ้านก็สิประมาณนี้ หญ้าเขียวชอุ่มงามเด้ อีหยังลูก ไปเบิ่งข้าว ไปเบิ่งข้าว ข้าวออกแล้วบ่ ว่าอยู่ท่งพุ้น ฮู้จักถามเนาะ งัวผู้เลอเนาะ อันนี้เนาะ จักงัวไผเนาะ ลงหลอมนี่ เฮ้ย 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 มาฮอดเฮือนป้าเม้าแล้วบัดนี้ แนมเห็นแล้ว คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่วนหลายก็สิบรรยายบ่หลาย ชมภาพเอาเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะ